หมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้ว นี่ค่ะ ชิราคาวาโกะ
คลิปนี้จะพาไปชมหมู่บ้านชิราคาวาโกะค่ะ
อ่าท่อระบายน้ำเห็นไหมคะ เป็นบ้านสามหลังแต่เราจะไปตามหาบ้านสามหลังตรงนี้
ไปตามหาบ้านสามหลังนะคะ แต่ก่อนอื่น ไปชมวิวมุมสูงด้านบนกันก่อนค่ะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนไปค่ะไปต่อ ไปต่อเลย อันนี้ชิราคาวาโกะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปปลาเนี่ยเสาธง <laughs> ซากุระ ซากุระก็มีนะคะ ความหนาเห็นไหมคะ หนามาก นู่นยอดเข็นแม่ไปแล้ว <laughs> ไม่มีรถขึ้นน่ะ ต้องเดินขึ้นน่ะ สงสารเอ็นดู เอ็นดูคนเข็น นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ชิราคาวาโกะ นู่น นี่เอาคุณยายขึ้นมาด้วย ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิว โอ้โห ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะ โอ้ยลมก็แรงค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปตามหาบ้านสามหลังอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยสวย บ้านชิราคาวาโกะค่ะ เห็นไหมคะ อืม ด้านหลังเป็นภูเขาหิมะ อากาศเย็นดี แม่ดูเลย เออ แม่ดู เออ ดูให้เต็มตาแม่ เราได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว นี่เราพาคุณยายมาด้วยนะคะ แม่เราเอง <laughs> แม่เราเอง นี่ แม่เราเป็นพ็อปให้ด้วย เย้ สวย อืม รอบหมู่บ้านชิราคาวาโกะค่ะ ด้านหลังยังมีหิมะอยู่เห็นไหมคะ อ่า ลมก็เย็นมาก มือก็จะสั่น ตึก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 
จุดชมวิวหมู่บ้านชิราคาวาโกะสวยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้วมาตามหาบ้านสามหลังค่ะ ในหมู่บ้านต้นซากุระกำลังบานสวยเลยค่ะ
ซากุระสวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นศาลเจ้า เดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านสามหลังตรงนี้ค่ะ ไปไปเดินไปตรงนี้ ได้ยินเสียงน้ำด้วย โอ้ ตรงนี้เป็นดงเลย นะคะ เดินต่อค่ะ
เราเดินตามถนนไปเรื่อยๆนะคะ บ้านสามหลังจะอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ
ดูวิวทางนี้ค่ะ สวย ทางนี้ไปหมู่บ้าน ไปบ้านสามหลัง กำลังใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เราเห็นด้านหลังนะ เราต้องไปดูด้านหน้า <laughs> บ้านสามหลัง โอ้ย เราก็มาถึงนะคะ บ้านสามหลัง แต่อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้แต่เดี๋ยวไปข้างหน้า เดี๋ยวไปข้างหน้า <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ บ้านสามหลังนี้ อยู่สุดท้ายท้ายสุดของหมู่บ้านเลย นี่ค่ะบ้านสามหลังปะโถ อยู่ไกลมาก แม่มาแม่ อ่าสามหลังบ้านสามหลัง signature มันได้มุมพอดี เอามาแล้วเหรอแม่ บ้านสามหลังค่ะ สวย มาถึงจนได้ โอ้ยตามหาตาแทบแทบแย่ มุมนี้ค่ะ ซากุระเต็มเลย นี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ไม่ใช่บ้านสามหลัง
เราเจอบ้านสามหลังแล้วนะคะ จุดต่อไปเราก็เดินไปที่สะพานเดอิบาชิค่ะ เป็นสะพานแขวนนะคะ ที่ข้ามแม่น้ำมาที่เราเห็นในรูปบ่อยๆอะค่ะ เราอยากเห็นเราก็เลยตามไปค่ะ ว่าไปอยู่ตรงไหนนะ เราก็เดินมาเจอสะพานเดอิบาชิแล้วนะคะ อยู่กลางๆหมู่บ้านค่ะ
มาทางซ้าย นี่สะพานนะคะที่เราตามหา <laughs> เราก็ตามหาสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำลงชิราคาวาโกะ ไปค่ะ เราข้ามสะพานมาแล้ว สวย เหมือนดงซากุระ รีวิว <laughs> ห้องน้ำคนพิการ <laughs> เป็นแบบนี้เว้ย ดีจัง นี่ค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวง ดูสิ เป็นพุ่มเป็นพวง แล้วน้องก็หมุนไปหมุนมาตามลม อือหือ สวย สวยมาก อย่าเพิ่งมานะคะลมขา ขอก่อน ขอก่อน โอ้ สวยค่ะ ซากุระทั้งนั้นเลย ไหนคะ เย้เย้เย้
เราก็ขอจบคลิปของเราด้วยดอกซากุระแล้วก็ดอกไม้สวยๆที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ช่อง Sister Journey ค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ